นอตติงแฮมฟอเรสต์เตรียมโก่งค่าตัวแอนเดอร์สันหลังมีข่าวพัวพันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เตรียมตั้งค่าตัวมหาศาลสำหรับเอลเลียต เอนเดอร์สันกองกลางดาวรุ่งคนเก่งของทีมท่ามกลางกระแสข่าวความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามการรายงานจากเดอะเทเลกราฟโดยรายงานข่าวระบุว่ามิดฟิลด์วัย 23 ปีรายนี้ ซึ่งมีมูลค่าประเมินไว้สูงกว่า 100 ล้านปอนด์เป็นอย่างต่ำไม่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา ไม่มีเงื่อนไขการซื้อกลับ หรือส่วนแบ่งการขายต่ออยู่ในสัญญาปัจจุบันกับสโมสรเดอะเทเลกราฟยังเผยอีกว่าโอกาสในการย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนั้นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามฟอเรสต์เตรียมรับมือข้อเสนอครั้งใหญ่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ โดยมีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดของเขาที่แสดงความสนใจเช่นเดียวกันสำหรับแอนเดอร์สันย้ายจากสาลิกาดงมาร่วมทัพฟอเรสต์ด้วยมูลค่า 35 ล้านปอนด์เมื่อกรกฎาคมปี 2024 และเซ็นสัญญาระยะยาว 5 ปี ซึ่งจะทำให้เขาอยู่ค้าแข้งในถิ่นซิตี้กราวด์ไปจนถึงซัมเมอร์ปี 2029 เป็นอย่างน้อย โดยอดีตแข้งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดรายนี้อาจได้รับความสนใจอย่างท่วมท้นในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2026 หลังจากโทมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมชาติอังกฤษออกมาเปรยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าแอนเดอร์สันอยู่เหนือคู่แข่งคนอื่นๆ กับการเป็นคู่หูของดิแคลนไลซ์ในแดนกลางก่อนศึกฟุตบอลโลกจะเริ่มขึ้นขณะเดียวกัน Sky Sports News ได้รายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจกับการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยมีคาร์ลอส บาเลบาของไบรตัน แอนเดอร์สันของฟอเรสต์และอดัมวอลตันของคริสตัลพาเลสเป็น 3 ผู้เล่นที่ได้รับการชื่นชมจากทีมงานในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและยังคงติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าผู้เล่นเหล่านี้จะไม่น่าย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็ตาม